สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเคลือบคันเบ็ดนะครับ ในสูตรของผมเองนะครับ เป็นสูตรมั่วๆครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็สกอตเทปนะครับ มาแปะตรงบริเวณที่เราไม่ต้องการให้โดนน้ำยาเคลือบของเรานะครับ พอติดสกอตเทปเสร็จนะครับ ก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ค่อยๆกรีดตามร่องของคันเบ็ดได้เลยครับ ต่อไปเราก็ดึงสกอตเทปในส่วนที่มันเลยออกมานะครับ
อย่างไรก็ตามครับหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ 13 นะครับศาลจังหวัดพิจิตรเนี่ยมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
ดึงออกไปเลยครับในส่วนนี้เราจะทำการเคลือบเข้าไปนะครับ
ในคดีแพ่งที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีกับจำเลยทั้ง 5 คนครับ
เราจะเคลือบเฉพาะในส่วนที่เป็น ไม้นะครับผม
โดยมีคำสั่งว่าให้จำเลยทั้ง 5 ปลดล็อกแม่กุญแจ
แปะสกอตเทปเสร็จนะครับ เราก็จะมาเคลือบกันเลยครับผม การผสมนะครับก็ใช้ยูริเทนนะครับ ประมาณ 1 ส่วน แล้วก็ทินเนอร์ ประมาณ 4 ส่วนนะครับ ชิ้นงานที่เราจะเคลือบวันนี้นะครับคันเบ็ดครับ จริงๆมันใช้แค่นิดเดียวเองครับ ไปก็เอาไปตากแดดไว้นะครับ ตากแดดแล้วแห้งนะครับ ก็เอามาเคลือบอีกรอบหนึ่งประมาณ 5 ครั้งนะครับ ตอนนี้คือผมลงไป 2 รอบแล้วนะครับตีรอบที่ 2 ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ไปก็รอบที่ 3 นะครับ มันก็จะเริ่มเงาฉ่ำขึ้นมาครับลองไปปาดๆครับ ไม่ต้องทาหนาครับ ทาบางๆก็พอครับ ไปตากแดดต่อครับผม รอบที่ 4 นะครับ มันเกิดมีฟองเม็ดเล็กๆนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายครับเบอร์ 2000 นะครับ ทาเข้าไปเลยครับผม เพื่อให้ฟอง ที่เกิดในชิ้นงานของเราเนี่ย หายไปนะครับ เราก็เคลือบต่อครับ แล้วก็ตากแดดครับผม นี่นะครับ สวยงามครับ เงาวิ้งวิ้งเสร็จแล้วเราก็จะมา แกะออกนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่ครับ เงาวิ้งวิ้งเลยครับผมนาๆลองไปทำตามกันดูได้นะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะไล่ตอบให้นะครับ โอเคครับผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ